ดีค่ะนักเรียนชั้นป .4 ที่รักทุกคนนะคะนักเรียนคะ วันนี้นะคะ ชั่วโมงภาษาไทยของเราก็ยังอยู่ในเรื่องการทบทวนนะคะวันนี้ครูจะมาทบทวนเกี่ยวกับคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ นักเรียนคะ นะคะนักเรียนคะนักเรียนเปิดแบบฝึกหัด นะคะ ทักษะภาษา นะคะหน้า 41 42 นะคะ นักเรียนดูนะคะ เราจะทำแบบฝึกหัดตั้งแต่หน้า 41 นะคะ 42 ก่อนที่จะถึงคำควบกล้ำแท้คำควบกล้ำไม่แท้ นักเรียนเปิดนะคะ คำสั่งที่ 1 ในข้อที่ 1 เขียนคำจากภาพและตัวอักษรที่กำหนดนักเรียนดูนะคะ คำว่าเกียรติภูมิเขียนยังไงเอ่ย คำว่าเกียรติภูมินักเรียนดูนะคะ สระเอกอไก่สระอียอยักษ์รอเรือต่อเต่าสระอีพอสัมภาสระอู มอม้าสระ เกียรติภูมินะคะต่อไปคำต่อไปคืออารยธรรมออ่างสระอารอเรือยอยักษ์ทอทงรอหันนะคะ รอสองตัวเขาไม่นิยมเรียกว่ารอสองตัวนะคะเขาเรียกว่ารอหันนะคะแล้วก็มอม้านะคะอ่านว่าอารยธรรม ต่อไปคำที่สาม มนุษยชาตินะคะมนุษยชาติเห็นไหมคะ มอม้านอหนูสระอุ สบริสียอยักษ์ชอช้างสะอาตอเต่าสระอี อ่านว่ามนุษยชาติต่อไป คำว่าศรีสัชนาลัย ศรีสัชนาลัยนะคะ เวลา สะกด นะคะสอสลารอเรือสระอีสอเสือไม่หันอากาศชอช้างนอนหนูสระอารอลิงหันอากาศยอยักษ์นะคะศรีสัชนาลัยนะคะ ต่อไปนะคะคำต่อไป เครื่องสังคโลก เครื่องสังคโลกนะคะสระเอคอควายรอเรือสระอือไม้เอกนะคะ ออ่างงองู นะคะ สอเสือไม่หันอากาศงองูคอควายสระโอลอลิงกอไก่ นักเรียนดูให้ดีนะคะคำว่าเครื่องนะคะ คำว่าเครื่องต้องเป็นสระอือไม่เอกนะคะ ต่อไป นักเรียนดูหน้าต่อไปนะคะ ดูข้อต่อไป ข้อต่อไปบอกว่าเขียนคำศัพท์ให้ถูกต้องตรงกับคำอ่านแล้วหาความหมายนะคะ ในข้อที่หนึ่ง อนุรักษ์ นะคะนักเรียนดูนะคะอนุรักษ์ นะ ออ่างงอหนูสระ รอเรือกอไก่สบฤษีกลันเห็นไหมคะ ความหมายก็คืออะไรคะเก็บรักษาไว้เพื่อใช้ในอนาคตนะคะ เก็บรักษาไว้เพื่อใช้ในอนาคตนะคะ บางคนชอบพูดเล่นนะคะเก็บรักษาไว้เพื่อใช้ในอนาคตนะคะ อันนั้นพูดเล่นนะคะ อันนี้คือเก็บรักษาไว้เพื่อใช้ในอนาคต ต่อไปข้อที่สอง ธรรมชาติ ธรรมชาติเห็นไหมคะ ทอทงรอหันมอม้าชอช้างสะอาตอเต่าสระอีอ่านว่าธรรมชาตินะคะเวลาเขียนก็เขียนว่าธรรมชาติ ความหมายทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวมนุษย์ ทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต นะคะ นักเรียนมาดูตั้งแต่ต้นเลยนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะครูพยายามไปอย่างช้าๆนะคะ เขียนคำศัพท์ให้ถูกต้องตรงกับคำอ่านแล้วหาความหมาย ข้อที่หนึ่ง อนุรักษ์ นะคะ เวลาเขียนเป็นคำเขียนก็คือ อนุรักษ์นะคะความหมายก็คือเก็บรักษาไว้เพื่อใช้ในอนาคต ข้อที่สอง ธรรมชาติคำเขียนก็ธรรมชาติ ความหมายก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวมนุษย์ ทั้งสิ่งมีชีวิตและ ไม่มีชีวิตนะคะ ต่อไป นะคะนักเรียนดูนะคะ ในข้อที่3ซึ่งยังอยู่ในหน้าที่41นะคะ คำว่าวัฒนธรรมนักเรียนดูนะคะ วอแหวนนะคะทอผู้เฒ่า นอหนู ทอทงรอหันมอม้าอ่านวัฒนธรรม ความหมายก็คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเป็นรูปธรรมและนามธรรม ความหมายสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเป็นรูปธรรมและ นามธรรมเห็นไหมคะนามธรรมเห็นไหมคะ ข้อที่สี่ประวัติศาสตร์นักเรียนดูนะคะ แล้วเขียน เห็นหรือยังนะคะ ประวัติศาสตร์ ปอปารอเรือสระอา วอแหวนหันอากาศต่อเต่าสระอีสอสลาสอาสอเสือต่อเต่ารอเรือกรันเห็นไหมคะ ความหมายเหตุการณ์นะคะเหตุการณ์ นะคะ เหตุการณ์ นะคะ เหตุการณ์นะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ ดูนะคะในข้อที่ 4 ประวัติศาสตร์ หมายความว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ ต่อไปนะคะข้อ 5 อุทยานแห่งชาตินี่คือคำอ่านนะคะ อุทยานแห่งชาติต่อไปคำเขียนออ่างสระอุทอทหารยอยักษ์สระอานอหนู สระแอหอหีบไม่เอกงองูชอช้างสระอาต่อเต่าสระอี ความหมาย พื้นที่ที่สงวนรักษาไว้ให้คงอยู่ในสภาพเดิม เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่การศึกษาอันนี้นะคะเราเรียกว่าอุทยานแห่งชาตินะคะ นักเรียนทำทันไม่เอ่ย ครูรอได้นะคะ นักเรียนมาดูตั้งแต่ข้อ 3นะคะ วัฒนธรรมหมายถึงสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเป็นรูปธรรมและนามธรรม ประวัติศาสตร์หมายความว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ อุทยานแห่งชาติหมายความว่าพื้นที่ที่สงวนรักษาไว้ให้คงอยู่ในสภาพเดิมเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่การศึกษานะคะ ต่อไปขึ้นหน้าต่อไปแล้วค่ะนักเรียน นะคะ ในหน้านี้จะเป็นคำควบกล้ำ นะคะควบกล้ำแท้ นะคะกับควบกล้ำไม่แท้นักเรียนดูนะคะ คำควบกล้ำแท้ ก็คือคำที่มีตัวรอเรือรอลิงวอแหวน ค่ะอย่างเช่น กรอนะคะควบกล้ำ กรอเช่นคำว่ากรอบนะคะ ต่อไปคำว่าอะไรอีกนะคะ คำว่ากรมนักเรียนสังเกตเวลาที่ครูอ่านคำควบกล้ำนักเรียน ฟังให้ดีนะคะต่อไปคำว่ากราบเห็นไหมคะ กรอเนี่ยครูชัดเจนมากนะคะ จำไว้เลยนะคะครูที่สอนภาษาไทยทุกคนนะคะ จะออกเสียงตัวควบกล้ำได้ชัดเจนมาก ไม่รู้นะแต่ครู ต้องชัดเจนนะคะ นักเรียนดูนะคะ คำแรก กรอบคำที่สองกรมคำที่สามกราบต่อไปนะคะ คอรอควบกล้ำนะคะ โครม โครมครามนะคะโครมครามข้อนี้เขียน นะคะข้อนี้ แก้หน่อยนะข้อนี้นะคะโครมครามนักเรียนดูนะคะออกเสียง ให้ถูกด้วยนะคะโครมคราม อ่ะ คำต่อไปนะคะ ครอบครัวครอบครัวนะคะ คำที่สาม ครบครัน ครบครันนะคะ ต่อไปปรควบกล้ำนะคะ คำแรก ปราบปราม ปราบปราม ปรับปรุง ปรับปรุง เปรี้ยว เปรี้ยว นะคะต่อไปพอลอลิงบ้างนะคะ พลาย พลายนะคะ เพลง เพลงนะคะ เพลินเพลินนะคะต่อไปผอรอควบกล้ำบ้าง ผลัก ผลัก ผลัด ผลัด โผล่โผล่ ต่อไปปอลอลิงบ้าง ปลวกปลวก ปลายปลาย เปล่งเปล่ง ต่อไปกวนะคะ กวาดกวาด เกวียนเกวียน กว้างกว้าง ต่อไปขอวอนะคะขอวอ ขวาขวา แขวนแขวน กลันกลันนะคะ อ่ะต่อไปนักเรียน ดูใน ข้อต่อไปเป็นคำควบกล้ำไม่แท้บ้างนะคะ ถ้านักเรียนเขียนไม่ทันนักเรียนก็สามารถดูวิดีโอย้อนหลังของครูได้นะคะ นักเรียนดูเขียนคำอ่านของคำควบกล้ำไม่แท้ต่อไปนี้นะคะอันนี้คือไม่แท้ คำควบกล้ำไม่แท้จะมีสอรอนะคะสอเสือรอเรือนะคะ จอจานรอเรือ ทอทหารรอเรือนะคะพวกนี้คือพวกคำควบกล้ำไม่แท้นักเรียนดูนะคะ คำว่าเสริมสร้างเวลาอ่านนะคะเห็นไหมคะเสริมสร้างไม่อ่านว่าเฉลิมสร้างนะคะ นักเรียนเคยเรียนกับครูมาป.3 แล้ว นะคะไม่ว่าจะเป็นทุกเรื่องนะคะคำควบกล้ำทุกอย่างอ่านเรียนมาหมดแล้วแต่เพียงแต่ครูเนี่ยนะคะมาเพิ่มเติมเนื้อหาเพิ่มขึ้นนะคะเมื่อนักเรียนอยู่ป.5 นักเรียนจะไปเรียนกับครูคนใดก็แล้วแต่ นะคะ นี่ครูก็ไม่ทราบนะคะ มันก็จะเพิ่มเติมจากเนื้อหาที่เป็นเนื้อเรื่องเดียวกันนี่แหละนะคะ ต่อไป ส่างเศร้านักเรียนดูนะคะเราก็จะอ่านว่าส่างเศร้าเราไม่อ่านว่าสลางสะเล่านะคะไม่มีนะคะ ต่อไป สะสร้อยนะคะก็อ่านว่าสะสร้อยไม่อ่านว่าสละสะลอยไม่มีนะคะ คำต่อไป เสสวนก็อ่านว่าเสสวนไม่อ่านว่าเสสรวนไม่มีนะคะ ต่อไปจริงไซไม่อ่านออกเสียงตัวรอเรือเด็ดขาดนะคะไม่อ่านว่า จะลิงไซนะคะอ่านว่าจริงไซนะคะต่อไปคำว่า สุดโทมก็อ่านเป็นซอโซ่นะคะสุดโทมสุดโทมนะคะ ต่อไป สวดทรงอ่านว่าสวดทรง สวดทรงใช้ซอโซ่นะคะ ทรัพย์สินอ่านว่าทรัพย์สินนะคะ เห็นไหมคะ ถ้านักเรียนนะคะทำไม่ทัน นักเรียนสามารถเปิดวิดีโอย้อนหลังของครูได้นะคะ ทุกครั้งนะคะ ทุกครั้งเนี่ยครูก็จะบอกนักเรียนเสมอว่า ทบทวนทำแบบฝึกหัดของครูนะคะนักเรียนดูซิมันถึงหน้านั้นหรือยัง ดูนะคะ ถึงแล้วนะคะอย่าลืมทบทวนและทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ในชั่วโมงภาษาไทยนะคะ ครูก็ขอจบเพียงแค่นี้พบกันใหม่ในวันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ